สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับพบกับหนึ่งสิทธิโชคอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ประมาณวันที่สี่นะครับเมษายนนะครับปีสองห้าหกสี่นะครับวันนี้หนึ่งสิทธิโชคนะครับก็มีพระสมเด็จนะครับ ชื่อว่าเป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ เป็นพระสมเด็จปริสุทธโธนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้สภาพสวยมากนะครับ ขออนุญาตพลิกให้ด้านหลังนะครับขออนุญาตพลิกนะครับ นี่ฮะ เขาจะเขียนเลยนะครับว่าพระสมเด็จหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้เป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับผมหนึ่งสิทธิโชคนะครับยินดีรับตรวจสอบนะครับพระเครื่องสายหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับและยินดีรับเช่านะครับให้พี่ๆส่งข้อมูลส่งรูปภาพมาได้นะครับ แอดไลน์นะครับกดแอดนะครับ เค โอ โอ เอ็น นะครับแล้วก็หนึ่งหกแปดนะครับพี่ๆต้องเข้าไปที่ ไลน์ นะครับแล้วก็แอดนะครับ เค โอ โอ เอ็น หนึ่งหกแปดนะครับพี่ๆก็สามารถส่งรูปภาพมาผมจะตรวจสอบพระของพี่ๆให้นะครับว่าแท้หรือไม่แท้อย่างวันนี้นะครับผมขออนุญาตลงนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ ได้มาจากเอ่อพี่ท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่อไม่เอ่ยนามนะครับเพราะพี่เขาไม่ประสงค์ให้ออกนามนะครับพี่ท่านเนี้ยเขาบอกว่าให้ส่งพระมาให้ผมดูก่อนนะครับถ้าแท้ก็คือให้โอนเงินไปให้นะครับวันนี้ผมก็เลยมี ถ่ายวิดีโอนะครับให้พี่ๆเห็นนะครับว่าจะถ่ายลงใน YouTube นะครับวิธีการดูพระของท่านนะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับ แท้หรือเก๊นะครับอันดับแรกนะครับพี่ๆพี่ๆต้องเข้าใจก่อนนะครับพระสมเด็จนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับให้ชื่อว่าสมเด็จปริสุทธโธนะครับสมเด็จปริสุทธโธพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะก็คือเขาจะมีขาอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งตรงนี้ก็คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งนั่นหมายความว่ารุ่นแรก นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ นะครับด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นพระ เอ่อสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมขออนุญาตอธิบาย ง่ายๆเลยนะครับพี่ๆวิธีการดูแท้นะครับขออนุญาตส่องกล้องนะครับพี่ๆ อืมเห็นไหมเนาะ ขออนุญาตนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับด้านข้างนะครับด้านข้างขององค์พระนะครับองค์สมเด็จนะครับ ผมถ่ายผมถ่ายไม่ชัดนะครับด้านข้างขององค์สมเด็จนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะจะมีรอยจานนะครับเห็นไหมครับจะมีรอยจานนะครับจะมีรอยจานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยจานนะครับ พี่ๆจำไว้เลยนะครับพี่พระสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับจะต้องมีรอยจานนะครับทุกองค์นะครับ จะต้องมีรอยจานนะครับทุกองค์นะครับจะต้องมีรอยจานทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบไหนก็แล้วแต่จะต้องมีรอยจานนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับชัดเปี้ยเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมซูมนี้น่าจะไม่เห็นนะครับ ถ้าผมซูมเนี่ยครับ น่าจะไม่เห็นนะครับพี่ๆนะครับ น่าจะไม่เห็น ขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ ให้พี่ๆเห็นว่ามันเป็นรอยจานจริงไหมนะครับ โอ้ย มือผมก็สั่น นี่ฮะ นี่ฮะ รอยจานหลวงพ่อคูณนะครับ รอยจานเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับพี่ๆ สมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับ จะมีรอยจานนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ อันนี้ก็คือพระสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกแขนกากนะครับ บล็อกแขนกากขออนุญาตใช้ดินสอนะครับ พี่ๆ ตรงนี้นะครับ ตรงแขนของท่านนะครับ จะมีขี้กากนะครับ จะมีขี้กากนะครับ มีขี้กากนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รอยจานทั้งสองข้างนะครับ รอยจานทั้งสองข้างนะครับ มีรอยจานแล้วก็บล็อกแขนกากนะครับ วิธีการดูนะครับ บล็อกแขนกาก พระสมเด็จหลวงพ่อคูณจะแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีบล็อกแขนกากกับบล็อกบล็อกแขนไม่กากนะครับ วิธีการดูนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ พี่ๆ ดูความคมนะครับ ของตัวหนังสือ เห็นไหมครับ ความคมนะครับ ความคมชัดมากนะครับ ตัวหนังสือจะต้องชัดนะครับ ตัวหนังสือจะต้องคมนะครับ พี่ๆ ตัวหนังสือจะต้องชัด และตัวหนังสือจะต้องคมนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้พี่ๆจำไว้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ พี่ๆ คำว่า คำว่าแดนอีสาน พี่ๆเห็นไหมครับ คำว่าแดนอีสานนะครับ จะต้องเป็นตัวหนังสือที่ไม่ล้มนะครับ เพราะว่าของของก๊อปปี้ของเลียนแบบมีแล้วนะครับ คำว่าแดนอีสานนี่ฮะ คำว่าแดนอีสานตรงนี้นะครับ พี่ๆตรงนี้นะครับ แดนอีสานเนี่ยจะต้องไม่มีตัวหนังสือล้มนะครับ ถ้ามีตัวหนังสือล้มแนะแนะนำเลยคือของก๊อปปี้นะครับ ของของของไม่ดีนั่นเองของไม่แท้ นี่ผมขออนุญาตซูมนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะต้องเป็นสันนะครับ คมมากนะครับ ตัวหนังสือจะต้องเป็นสันคมนะครับ คมชัดนะครับ พี่ๆเห็นไหมฮะ คมชัดนะครับ ตัวหนังสือ ตัวหนังสือไม่ล้มนะครับ ตัวหนังสือไม่ล้มนะครับ นี่สวยมากเลย แบบนี้นะครับ รับเช่านะครับ รับเช่าราคารับเช่า สวยๆแบบนี้ครับ รับเช่านะครับ ประมาณ สองพัน นะครับ พี่ๆ ประมาณ สองพัน นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ ก็รบกวนนะครับ ส่งไลน์มาได้นะครับ แอท เค โอ โอ เอ็น หนึ่งหกแปด นะครับ พี่ๆ สภาพแบบนี้นะครับ สองพัน บาทนะครับ นะ บล็อกไหนก็แล้วแต่ถ้าผมดูแท้นะครับ ประมาณ สองพัน นะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ พี่ๆ อยู่ที่ความสวยนะครับ องค์นี้ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ พี่ๆ ถือว่าสวยนะครับ องค์นี้นะครับ ได้ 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 ได้สวยนะครับ หย่อนนิดนึงนะครับ หย่อนนิดนึง เห็นไหมฮะ หย่อนหย่อนก็คือคำว่าหย่อนของผมก็คือคำว่าไม่สวยนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับตรงหน้าตรงหน้าองค์สมเด็จนะครับจะมีผิวที่ถลอกนะครับส่วนโดยรวมนะครับสวยมากโดยรวมสวยมากนะครับพี่ๆโดยรวมสวยมาก พี่ๆสังเกตไหมครับผมพยายามพลิกพระนะครับตะแคงให้ซ้ายขวานะครับให้พี่ๆดูพี่ๆเห็นรอยจานทั้งสองข้างไหมครับรอยจานฝั่งนี้นะครับกับรอยจานฝั่งนี้นะครับให้พี่ๆจำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พี่ๆจำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าพระของพี่ๆนะครับไม่มีรอยจานอันดับที่หนึ่งให้ถือว่าเก๊นะครับ ลำดับที่สองนะครับคำว่าปริสุทโธนะครับจะต้องเป็นตัวหนังสือคมชัดนะครับ ลำดับที่สามนะครับให้พี่ๆหันด้านหลังนะครับเจอคำว่าแดนอีสานพี่ๆเห็นไหมครับคำว่าแดนอีสานเห็นไหมครับ คำว่าแดนอีสานจะต้องเป็นตัวหนังสือชัดนะครับพี่ๆไม่ล้มนะครับคำว่าแดนอีสาน เห็นไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมอีกทีนะครับคำว่าแดนอีสานนะครับคำว่าแดนอีสานจะต้องเป็นตัวหนังสือที่คมชัดนะครับไม่ล้มถ้าเป็นตัวหนังสือล้มนะครับไม่ได้นะฮะเห็นไหมครับคำว่าแดนอีสานนะครับไม่ล้ม ไม่ล้มนะครับแล้วก็จะไม่มีตัวกากนะครับไม่มีตัวกากก็คือตัวหนังสือจะต้องไม่ไม่ทับซ้อนกันนะครับอันนี้คือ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 ของแท้นะครับพี่พี่แดนอีสานนะครับสารคำนี้ฮะ นะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับรบกวนส่งมาได้นะครับหรือให้ผมตรวจสอบได้นะครับ ผมขออนุญาตส่องอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่ชัดเปี้ยเลยเห็นไหมครับโอ้มือผมไม่นิ่งนะฮะ นี่ฮะคำว่าแดนอีสานนะครับจำง่ายๆนะครับจะต้องไม่มีตัวหนังสือล้มนะครับจำง่ายๆแค่นี้นะครับ นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับส่งมาหาผมได้นะครับผมหนึ่งสิทธิโชคยินดีรับเช่านะครับหรือถ้าไม่มั่นใจส่งรูปมาให้ตรวจสอบได้นะครับ นะครับนี่ฮะ ความสวยนะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดประกอบด้วยสองเนื้อด้วยกันนะครับพี่ๆอันดับหนึ่งก็คือเนื้ออาบาก้านะครับอันดับที่สองก็คือเนื้อทองแดงนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาเนื้อทองแดงมาให้พี่ๆชมกันนะครับว่าว่าว่าเป็นแบบนี้ว่าเป็นสมเด็จรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกพี่ๆสังเกตง่ายๆนะครับนี่มีเลขหนึ่งอยู่นะครับสองก็จะมีจานซ้ายขวานะครับสามก็คือแขนจะกากนะครับก็จะมีบล็อกทั้งแขนกากและแขนไม่กากนะครับพี่ๆราคาอยู่ไม่แพงนะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับส่งรูปมาหาผมได้ผมหนึ่งสีโชคยินดีรับเช่านะครับพี่ๆผมหนึ่งสีโชคยินดีรับเช่านะครับรับเช่าถึงที่เลยนะครับหรือไม่ถ้าไม่มั่นใจนะครับให้พี่ๆส่งรูปพระมาได้นะครับหนึ่งสีโชคคนนี้ ยินดีนะครับยินดีตอบพี่ๆนะครับตอบพี่ๆนะครับโอเคครับวันนี้ก็เวลาเพียงสมควรแล้วนะครับพี่ๆก็ขออนุญาตลาพี่ๆเพียงท่านเท่านี้นะครับถ้าท่านใดมีพระหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับให้ผมตรวจสอบนะครับตรวจสอบได้ทุกรุ่นนะครับราคาเท่าไหร่ผมบอกหมดนะครับไม่กดราคาครับ จริงใจซื่อสัตย์รักครับพี่ๆครับวันนี้สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ